ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ มาร์ติเนลลี่อ้อนอาร์เตต้าส่งลงตัวจริงหลังซัดให้ปืนไล่เจ้าเรือใบ มาร์ติเนลลี่เรียกเสียงเฮจากกองเชียร์ท็อปกันได้แบบเฉียดฉิวในช่วงทดเวลาจากการทะลุไปชิปบอลข้ามหัวจารุจิดอนนารุมามือกาวทีมเรือใบสีฟ้า ตีเสมอให้เจ้าบ้านได้สำเร็จหลังลงเล่นเป็นตัวสำรองอีกตามเคย แทนที่เจเรียนทิมเบอร์ในช่วง 10 นาทีสุดท้าย มันเป็นสิ่งที่ผมทำงานเพื่อทีมเราเล่นกันได้ดี เราโชคร้ายในหลาย ๆ จังหวะ เรามีโอกาสและเอเซ่ผ่านบอลมาให้อย่างดี ผมจึงพยายามส่งบอลเข้าประตูเท่านั้นกองกลางแซมบ้าเอ่ย ผมพยายามมองตาเอฟและทันทีที่เขาโยนบอลผมก็วิ่งไปข้างหน้าเพื่อรับบอลที่ดีเยี่ยมจากเขา ผมมีความสุขกับประตูแต่เราจำเป็นต้องทำงานกันให้มากขึ้น เราต้องการชนะในหลาย ๆ เกม ผมรู้ว่าหากผมมีโอกาสควบบอลไปข้างหน้า 3 ครั้งต่อเกม ผมจะยิงได้อย่างน้อย 1 ประตู แน่นอนว่าเราต้องการชนะเกมนี้ ผมคิดว่าเราสร้างโอกาสได้มากในระหว่างเกม และเราโชคร้าย ผมมีความสุขกับประตู แต่เราไม่ต้องการแค่เสมอ เราต้องการชัยชนะ เราจะทำงานกันต่อเพื่อคว้าชัยชนะเพิ่ม มาร์ติเนลลี่เสริมถึงการถูกจับนั่งข้างสนามอย่างต่อเนื่องว่า ผมต้องปล่อยให้เจ้านายเป็นคนเลือกทีม เขารู้ว่าผมทำอะไรได้ ผมแค่ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดเพื่อช่วยทีม แน่นอนผมไม่อยากนั่งข้างสนาม ผมอยากเล่น 90 นาทีทุกเกม แต่อาร์เตต้าเป็นเจ้านายและทุกคนเชื่อใจเขา เราแฮปปี้กับเขา น้อยแต่มากสถิติไม่เด่นแต่เด็ดมาเตลลี่ super sub คนใหม่อาร์เซนอล เวลาในสนาม 18 นาทียิงตรงเป้า 1 ครั้ง ประตู 1 ลูก สัมผัสบอลทั้งหมด 5 ครั้ง ผ่านบอลแม่นยำ 1 ครั้ง เรตติ้งจาก WhoScored.com 7.02 ผลงานของมาเตลลี่ในการดวลกับแมนซิตี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยเขาเกี่ยวข้องโดยตรงกับ 4 ประตู 2 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกที่ดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยุคเป๊ป กวาร์ดิโอล่าซึ่งมากกว่าผู้เล่นคนอื่นของอาร์เซนอลนับตั้งแต่ซีซั่น 2016 ถึง 2017 ฤดูกาลแรกที่เป๊ปทำงานในอังกฤษ ไรซ์เผยทีมทอล์กพี่ต้ากระตุ้นปืนไล่เจ้าเรือ เดแคลน ไรซ์ออกมาเล่าถึงบทสนทนาช่วงพักครึ่งที่มิเกล อาร์เตต้าใช้กระตุ้นทีม ก่อนที่อาร์เซนอลจะฮึดกลับมาตามตีเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สำเร็จ เกมนี้ปืนใหญ่เล่นได้เหนือกว่าชัดเจนแต่กลับตามหลังก่อนในครึ่งแรกจากประตูของเออร์ลิง ฮาแลนด์อย่างไรก็ตามครึ่งหลังอาร์เซนอลเดินหน้าบุกใส่เต็มที่และได้ประตูสำคัญในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากกาเบรียล มาเตลลี่แบ่งแต้มกันไป ไรซ์เผยว่าอาร์เตต้าไม่ได้สอนอะไรซับซ้อนตอนพักครึ่ง แค่บอกให้ทีมเดินหน้ากดดันต่อไป ผมรู้สึกได้เลยว่ามีความหงุดหงิดในสนามเพราะเราครองบอลได้เยอะ แต่ก็เจาะพวกเขาไม่ได้จริงๆ ไรซ์กล่าว ครึ่งแรกเรามีโอกาสอยู่แค่1หรือ2ครั้ง แต่รู้ว่าครึ่งหลังต้องเร่งเกม แล้วก็เห็นเลยว่า 5 นาทีแรกเราสร้างโอกาสได้ 2-3 ครั้งทันที สิ่งที่โค้ชพูดตอนพักครึ่งคือให้เดินหน้าต่อกดดันต่อ และบุกใส่อย่างต่อเนื่อง ไรท์ยังบอกอีกว่าช่วงท้ายเกมแมนซิตี้ต้องปรับมาเล่นเกมรับ ซึ่งเขาไม่เคยเห็นมาก่อน และนั่นยืนยันว่าอาร์เซนอลกดดันได้จริง สุดท้ายพวกเขาต้องเปลี่ยนมาใช้กองหลัง 5 คนเล่นระบบ 5-4-1 ซึ่งผมไม่เคยเห็นซิตี้ทำแบบนี้มาก่อน ชัดเจนว่าเขาพยายามประคองเกมไว้ และการได้ผลเสมอในตอนจบก็นับว่าเป็นเรื่องดีสำหรับพวกเรา สำหรับไรท์นี่คือสัญญาณบอกว่าอาร์เซนอลก้าวหน้าขึ้นนับตั้งแต่เขาย้ายมาในปี 2023 ผมคิดว่าเราทำให้คู่แข่งเริ่มให้ความเคารพเรามากขึ้น พวกเขารู้ถึงคุณภาพของเราทั้งทีม ดาวเตะวัย 26 ปีกล่าวเสริม ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ผมยังไม่เคยเห็นเราครองเกมเหนือแมนซิตี้ได้แบบนี้เลย ครึ่งแรกเราต่อบอลกันได้ดีมาก และครึ่งหลังก็เป็นการบุกต่อเนื่องตลอดเวลา ถึงแม้พวกเขายังอันตรายเวลาสวนกลับ แต่ผมว่าประตูที่ได้ถือว่าสมควรแล้ว ถ้าแพ้กลับออกมาผมคงเสียดายสุดๆ เอียนไรท์ตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลชี้ว่าทั้งกาเบรียล มาเตลลี่และเอเบเรชี่ เอเซ่คู่ควรได้เป็นตัวจริง หลังทั้งคู่เป็นแค่ตัวสำรองในเกมที่ทีมเปิดบ้านเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-1 เอเซ่ถูกส่งลงเล่นแทนมิเกล เมริโน่ตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังในขณะที่มาเตลลี่ลงเล่นในช่วง 10 นาทีสุดท้าย และเป็นคนทำประตูตีเสมอให้ทีมในเกมนี้ ซึ่งทางไรท์มองว่าทั้งคู่ควรเป็นตัวจริง จากผลงานที่แสดงออกมา ในสายตาของผมผมจะให้มาเตลลี่กับเอเซ่ออกสตาร์ตตัวจริง ไรท์กล่าวทางพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่น มาเตลลี่สามารถปลุกใจแฟนๆได้ เอเซ่สามารถผ่านบอลได้อย่างที่เราเห็น เราต้องเล่นเกมให้เร็วที่สุด เรามองที่ทีมแมนซิตี้ที่ถอยลงมาเล่นเกมรับ คุณเคยเห็นอะไรแบบนี้เมื่อไหร่กัน เราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เมื่อถูกถามถึงเรื่องที่ว่าอาร์เตต้าเรียกมาร์ติเนลลี่ว่าตัวจบสกอร์มากกว่าตัวสำรองว่ามันฟังดูต่างจากการเป็นตัวสำรองนะ แต่คุณก็ยังเป็นตัวสำรองอยู่ดีนั่นแหละ ความจริงก็คือคุณต้องลงสนามและคุณต้องพยายามเซฟเกมอีกครั้ง คุณอยากลงสนามและพิสูจน์ตัวเองว่าคุณทำได้ตอนลงเล่น ตอนนี้เขาถูกมองว่าเขาเป็นผู้เล่นประเภทไหน เพราะเขาเคยทำมันมาแล้วในแชมเปี้ยนลีก เขาทำมันอีกครั้งในเกมใหญ่ในการเจอกับทีมใหญ่ ในบางครั้งคุณอาจจะคิดว่าเมื่อไหร่ที่ฉันจะมีโอกาสเป็นตัวจริง ผมคิดนะว่าคุณรู้ไหมผลงานของเขาที่ลุกจากมานั่งสำรอง และทำในสิ่งที่เขาทำเน้นย้ำถึงความจริงที่ว่าฉันต้องการมากกว่านี้ ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นว่าฉันทำได้มากกว่านี้ และเมื่อฉันได้โอกาสฉันจะต้องเล่นให้สม่ำเสมอมากขึ้น บทสัมภาษณ์อาร์เตต้าหลังเกมเปิดบ้านเสมอซิตี้ 1-1 มิเกล อาร์เตต้าได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจากที่เราลงเล่นเสมอ 1-1 กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อาร์เตต้าถูกถามถึงเรื่องฟอร์มการเล่น การเลือกนักเตะ ผลกระทบจากผู้เล่นสำรองและอีกหลายประเด็น นี่คือทุกคำจากงานแถลงข่าวหลังเกมของเขา การประเมินทีมของเขา ผมภูมิใจในตัวนักเตะและทีมของเรามาก นั่นคือความรู้สึกโดยรวม และผมผิดหวังกับผลการแข่งขันมาก ความคล้ายคลึงกับเกมที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ไม่ใช่เพราะเกมนั้นเราเล่นไปประมาณ 54 นาที ด้วยผู้เล่น 10 คน ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่แตกต่างกัน ความภูมิใจที่ผมรู้สึกคือการได้ทำและได้เล่น รวมถึงได้ครองเกมในแบบที่เราทำได้กับทีมนี้ และครั้งนี้เรามีผู้เล่นครบ 11 คน การเปลี่ยนตัวช่วงพักครึ่งเป็นการยอมรับว่าการเลือกผู้เล่นตัวจริงไม่ถูกต้องหรือไม่ มันง่ายเกินไปที่จะพูดแบบนั้น ผมคิดว่ามันชัดเจนมากว่าเราต้องการทำอะไร และเราก็เริ่มเกมได้ดีมาก ผมคิดว่าเราครองเกมได้อย่างสมบูรณ์ หลังจากที่พวกเขายิงประตูได้ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่ได้ทำอะไรเลย เราก็มีอาการสั่นไหวเล็กน้อยประมาณ 5-7 นาที และหลังจากนั้นเราก็กลับมาควบคุมเกมได้อีกครั้ง และเริ่มครองเกม และครึ่งหลังมันก็เป็นการต่อเนื่องจากนั้น โดยมีผู้เล่นที่แตกต่างไป1คน และจากนั้นก็เป็นผู้เล่นที่แตกต่างไปอีก2คนหรือ3คน การจัดตัวจริงว่าเป็นแบบปลอดภัยไว้ก่อนหรือไม่ ผมปล่อยให้เป็นการตีความของพวกคุณก็แล้วกัน แต่สำหรับผมมันมีนักเตะเชิงรุกอยู่มากมายในทีมนั้น ใช่ ความประหลาดใจที่เห็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นอย่างตั้งรับ ผมคิดว่าทุกคนพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่พวกเขาต้องการ ดังนั้นมันก็โอเค การถูกเปลี่ยนตัวออกของมาโดยเก้ในช่วงพักครึ่ง ไม่เขามีปัญหาตั้งแต่ช่วงต้นเกม และเขาไม่พร้อมพอที่จะเล่นต่อ การมองว่าเอเบเรชี่ เอเซ่เป็นผู้เล่นที่สามารถสร้าง Impact ในบทบาทกองกลางตัวกลางได้หรือไม่ ใช่นั่นคือเหตุผลที่เขาได้เล่นในตำแหน่งนั้นในวันนี้ การเผชิญหน้ากับดอนนารุม่าอีกครั้ง เขาครองเขตโทษได้อย่างโดดเด่นทุกลูกที่อยู่ในหรือในรอบกรอบ6หลา จังหวะเวลาและวิธีการที่เขาลงมือปฏิบัติ มันมีประสิทธิภาพสูงมาก มันยากมาก และวันนี้เขาก็มีส่วนสำคัญอีกครั้งในการช่วยไม่ให้เราแพ้ ช่วงเวลาที่ส่งมาร์ติเนลลี่ลงสนาม เรามีโมเมนต์ที่ดีมากและเราจำเป็นต้องเลือกช่วงเวลาให้เหมาะสม เขากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกครั้ง หลังจากเกมที่บินเบา และในช่วงเวลานั้นเขาอาจจะสมควรได้รับมากกว่านี้ แต่พลังงานของเขาทัศนคติของเขาดีมากจริงๆ และนั่นคือเหตุผลที่เขาสร้าง Impact ให้กับทีมได้อีกครั้ง Impact ของมาร์ติเนลลี่จากการลงมาเป็นตัวสำรอง เราต้องการความสม่ำเสมอในเรื่องนี้สำหรับนักเตะทุกคนที่ไม่ได้ออกสตาร์ทเกมก็ต้องทำได้แบบนั้น เพราะคุณเห็นแล้วว่าเกมมันยาวนานแค่ไหนและต้องการระดับไหนเพื่อที่จะเอาชนะพวกเขาและเรามีความสุขกับเขามาก แนวคิดเบื้องหลังการเลือก3กองกลางตัวจริง เพราะผมคิดว่ามันคือทางเลือกที่ดีที่สุดในการเริ่มเกม ไม่มีใครถามผมเกี่ยวกับ3กองกลางที่บินเบาเลย ฟอร์มของโยเคเรสมันมีลูกครอสที่ดีมากมายเข้ามาในกรอบโดยเฉพาะผมจำได้อย่างน้อย3ครั้งที่เขาเกือบทำได้ใส่ซิตี้ การจะมีโอกาสใหญ่ๆแบบเปิดโล่งมันยากมาก แต่เขาแน่นอนว่าพยายามอย่างดีที่สุดและพยายามจะทำสิ่งนั้น และเราต้องส่งบอลให้เขามากกว่านี้ แค่นั้นเอง มันมีหลายสถานการณ์ที่โอกาสมันอยู่ตรงนั้น แต่ขาดการจ่ายบอลสุดท้ายไป วันนี้มีหลายจังหวะที่มันเปิดกว้างมากๆความหลากหลายตำแหน่งของเอเซ่วันนี้เขาเล่นในตำแหน่งที่ขยับไปทางขวามากขึ้น และมันมีเหตุผลสำหรับสิ่งนั้น เมื่อการเล่นโยกมาจากฝั่งซ้าย ไม่ว่าจะเป็นในฐานะกองกลางตัวรุก หรือเป็นปีกที่เข้ามาในพื้นที่นั้นด้วย เขาเป็นคนที่มีประสิทธิภาพและสร้างสรรค์มาก เรารู้เรื่องนี้ และนั่นคือเหตุผลที่เราดึงเขามา เราเลยใช้งานเขาในหลายพื้นที่ ความลึกของขุมกำลังทีมที่ส่งผลต่อการเลือกนักเตะ มีหลายปัจจัยอย่างแน่นอนอย่างแรกคือระดับฟอร์มการเล่นของพวกเขาและสภาพจิตใจของพวกเขา นั่นคือปัจจัยหนึ่ง หลังจากนั้นคือสิ่งที่เรามองว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง และประเภทของเกมที่เราคาดการณ์และหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของเคมีและความสัมพันธ์ที่ช่วยให้กันและกันดีขึ้น และเราจำเป็นต้องเข้าใจมัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ